วันนี้ก่อนพาตันตันไปเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์แม่ขอแวะไปทำบุญที่วัดแป๊บหนึ่งวัดที่เรามากันวันนี้คือวัดเทวราชกุญชรขับรถจากบ้านแค่ 10 นาทีก็ถึงแล้ว มาถึงเราก็ไหว้พระประธานในโบสถ์กันก่อนเลย ตันตันก็ไหว้กับแม่ด้วยน่ารักมาก จากนั้นก็มาไหว้ขอพรพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณต่อด้วยซื้อพวงมาลัยมาไหว้องค์เทวราชนิมิตเทพทันใจประจำวัด ตรงจุดนี้แหละเราอธิษฐานนานที่สุดเพราะตั้งใจมาไหว้ท่านเลย จากนั้นก็ไปปล่อยปลากัน ได้บัตรคิวแล้วก็เดินมารอปลาเซ็ตที่เราปล่อยในวันนี้ 1,000 บาท พี่ๆเขาบริการดีมากถ่ายรูปให้ด้วยตันก็แวะซื้ออาหารมาให้ปลา พี่ๆเขาจะบริการเราแบบนี้เลย เรามีหน้าที่แค่เทปลาลงแม่น้ำก่อนปล่อยปลาจะมีใบให้เราท่องอธิษฐาน แล้วก็เทน้ำในขวดลงไปให้ปลาแต่ละกะมัง ซึ่งเทไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่เขาให้ทำก็ทำตาม เสร็จพิธีรีตองแล้วเราก็มาปล่อยปลากันเลย ปลาบอกกูอยากจะออกไปแหวกว่ายและอีตา มึงก็มัวแต่ขอพรอยู่ได้ ตันตันเขาน่ารักนะ มาช่วยแม่ปล่อยปลาด้วย พี่ช่อนกระโดดออกไปแล้วใจร้อนนะเราอะเสร็จแล้วตันตันก็มาให้อาหารปลาต่อเลย แต่โดนพี่นกพิราบสกัดกั้นไว้ก่อน อาหารก็เลยไม่ถึงน้องปลา แม่ให้เองเดี๋ยวน้องปลาไม่ได้กิน ตอนเดินกลับเจอปลาไหลเกยตื้นอยู่ อยากรู้ว่าน้องตุยไหมก็เลยเอามือไปสะกิดสรุปไม่ตุยแค่ขึ้นมานอนเล่น